สวัสดีค่ะ พบกับปรีมปรีนาภาในรายการ What's Up ยี่สิบเก้า ค่ะ วันนี้มีข่าวสารดีๆมาอัปเดตให้คุณผู้ชมกันเช่นเคยค่ะ สองทศวรรษแห่งความไว้วางใจ ศูนย์ทันตกรรม BIDC จัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี ขอบคุณทีมแพทย์ และผู้ใช้บริการทั่วโลก พร้อมก้าวต่อสู่เวทีระดับโลกค่ะ ศูนย์ทันตกรรมกรุงเทพ International Dental Center หรือ BIDC จัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปี เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์ทันตกรรม BIDC รัชดาภิเษกสำนักงานใหญ่ โดยมีคณะผู้บริหาร ทีมทันตแพทย์เฉพาะทาง และพนักงาน เข้าร่วมแสดงความยินดีอย่างอบอุ่น เพื่อขอบคุณผู้รับบริการทั้งชาวไทยและต่างชาติที่ให้ความไว้วางใจตลอดมา ภายในงานมีพิธีมอบเกียรติคุณแก่บุคลากรผู้ร่วมสร้างความสำเร็จพร้อมเปิดนิทรรศการ twenty Years of DentalExcellence Behind the Smiles ถ่ายทอดเรื่องราวการเติบโตขององค์กรสะท้อนพัฒนาการด้านเทคโนโลยี และนวัตกรรมทางทันตกรรมที่ก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ BIDC ยังเตรียมต่อยอดความสำเร็จสู่เวทีระดับโลก ด้วยการเข้าร่วมไทยพาวิเลียน ในงาน World Expo Osaka สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศญี่ปุ่น เพื่อแสดงศักยภาพของประเทศไทย ในฐานะศูนย์กลางทันตกรรมระดับเอเชีย การเฉลิมฉลองครั้งนี้ถือเป็นอีกก้าวสำคัญของศูนย์ทันตกรรม BIDC ที่เดินหน้าพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ภายใต้มาตรฐานสากลค่ะ